มีอาการของข้อเข่าเสื่อม แต่กลัวการผ่าตัดทำยังไงดีครับ ก็คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ หลายคนเหมือนกันที่เวลาเราพูดถึงเรื่องการผ่าตัดปุ๊บก็จะมีความกลัวขึ้นมา กลัวว่าจะเจ็บเยอะ กลัวว่าหลังผ่าเสร็จจะเดินไม่ได้ กลัวว่าหลังผ่าปุ๊บทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิม ก็ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้การผ่าตัดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลมาก มีทั้งเรื่องการนำเอาหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการผ่าตัดทำให้คนไข้แผลเล็กฟื้นตัวไว แล้วก็สามารถกลับมายืนเดินได้ดีตั้งแต่ 1 วันหลังจากผ่าตัดได้เลยครับ ในเคสที่ต้องผ่าตัดก่อนผ่าตัดเราก็จะมีการตรวจร่างกายคนไข้อย่างละเอียด มีการเจาะเลือด มีการตรวจเอ็กซเรย์ ส่งเจอหมออายุรกรรม เพื่อที่จะได้ประเมินความเสี่ยง แล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดครับ รวมไปถึงเดี๋ยวนี้การผ่าตัดข้อเข่าเทียม ก็มีการผ่าตัดแบบใช้เทคนิคแผลเล็ก การนำเอาหุ่นยนต์มาใช้ช่วยในการผ่าตัดทำให้มีความแม่นยำสูง แล้วก็เกิดการฟื้นตัวไวทำให้ไม่ค่อยน่ากลัวอย่างที่คิดครับ เพราะฉะนั้นในหลายคนที่มีอาการปวดเข่าหรืออาการที่รบกวนชีวิตประจำวันมาก แนะนำว่าอย่าเพิ่งกลัวการผ่าตัดจนเกินไปครับ เดี๋ยวนี้การผ่าตัดก็มีความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นสูงมาก เพื่อที่จะได้ช่วยลดอาการปวดเรา แล้วก็สามารถกลับไปยืนเดินได้ดีแข็งแรงเหมือนเดิมครับ